สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตัดกิ่ง ทุเรียนโคก3ต้นนะครับ ก็จะเป็นต้นนี้นะครับที่จะต้องตัดวันนี้ ส่วนข้างล่างผมได้ตัดไปแล้ว ตัดพร้อมกับ2ต้นนี้ ก็จะเหลืออยู่ตรงนั้นนะครับที่กิ่งมันทึบเนาะกิ่งมันทึบ ผมก็จะขึ้นไปตัด ตรงที่ใต้ยอดลงมานะครับ สองต้นนี้ผมได้ตัดไป ก็จะเหลืออยู่ต้นใหญ่ เพราะว่าผมตัดไม่ถึงตรงยอด ยอดมันจะทึบอยู่ บันไดไม่ถึงนะครับบันไดไม่ถึง ผมมีบันได2 เมตร ก็จะไปหาบันไดมานะครับ มาสับตรงปลายยอดออกเนาะต้นใหญ่ นี่ครับ ต้นนี้จะสังเกตเห็นว่ามันจะเอียงนะครับเอียงออก มันก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้เวลาเราปลูกต้นไม้ใกล้ๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะเอียงออกเพื่อรับแสง มันก็เป็นปกติ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับสังเกตดู2ต้นนี้ มันจะไม่เอียงนะครับมันจะไม่เอียง ขึ้นตรงนะครับ ถึงผมจะตัดกิ่งข้างในออกมันก็ตรงนะครับต้นนั้นก็ตรง ถ้าไปดูฝั่งด้านข้าง แต่ต้นนี้เอียง ต้นนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับใบนะครับ กิ่งที่มันเยอะ นะครับกิ่งที่มันเยอะเนี่ย มันอาจจะเอียงนะครับ เพราะว่าหนักกิ่ง ตอนนี้ก็เป็นใบอ่อน ใบอ่อนก็ เป็นสีเหลืองอ่อนอยู่ กำลังเข้าสีเขียวนะครับ กำลังเข้าสีเขียว ผมก็ตัดเลยนะครับตัดเลย ก็ไม่รอแบบให้มันแก่ก่อน ตอนนี้ผมก็ตัดได้นะครับตัดเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยต้นนี้ ต้นนั้นก็ตัดข้างบนออกเนี่ยสับออก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดนะครับ มือหนึ่ง ถือกล้องมือหนึ่งต้องตัด กิ่งทุเรียน มันอาจจะ ขรุขระนิดนึงนะครับ ทำคลิปคนเดียวนะครับ ขึ้นมาเดี๋ยวก่อนนะครับ ช้าๆหน่อยนึง เดี๋ยวบันไดพาล้ม มันก็อาจจะมองไม่ถนัดเนาะเดี๋ยวขึ้นอีกชั้นหนึ่งได้ไหม จะล้มไหม โอ้ โอ้ กิ่งไหนนะครับทีนี้ ที่จะต้องตัด ที่มองขึ้นมา มันอาจจะ เดี๋ยวนะครับผมดูก่อน กิ่งนี้ไปทางนี้ ที่มองไว้นะครับ มันก็จะเป็น กิ่งนี้เนาะ กิ่งนี้ที่ต้องตัดออก กิ่งนี้กิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่ กิ่งนี้ว่าง กิ่งนี้ เดี๋ยวกิ่งใหญ่ กิ่งนี้นะครับ ไม่ถนัด กิ่งที่มันตั้งขึ้นไป อ๋อ นี่เห็นแล้วครับ กิ่งนี้นะครับ ออกกิ่งหนึ่งไปก่อน ออกไป กิ่งที่มันตั้งนะครับ กิ่งที่มันตั้ง โอ้ ไม่ถนัดครับเพื่อนๆ เนี่ย เอากิ่งด้านโน้นออกก่อนนะครับ สองแล้ว เดี๋ยวค่อยลงไปดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน สองกิ่งแล้ว เนี่ยกิ่งหนึ่ง ที่มันตั้งเนาะ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ อึ๊บ มี มันตั้งสับออกนะครับ โอ้ สามแล้ว กิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ ตัดเลย อ๋อไหนล่ะ ไม่ถึง ไม่เห็น โอ้ลำบากครับเพื่อนๆ เพราะว่ามัน กี่กิ่งแล้ว สอง สาม สี่กิ่งแล้ว เนี่ย ส่วนยอดผมไม่ถึงอีกแล้วนะครับ บันได2 เมตรก็ไม่ถึงนะครับ มันต้องเหยียบขั้นสุดท้าย ผมก็ไม่กล้าเหยียบ ลงมาดู นิดนึง ค่อยๆเบาๆ กิ่งนี้เป็นอย่างไร กิ่งนี้มันจะซ้อนกับกิ่งนี้ไหม จริงๆมันต้องตัดกิ่งนี้ออก กิ่งนี้ กิ่งนี้ออก กิ่งนี้ข้างบน ไปคนละทิศกับกิ่งนี้ได้ เอากิ่งนี้ออกนะครับ เอากิ่งนี้ออกเลย เนี่ยมันงอขึ้นนะครับ อึ๊บ เนี่ยว่างแล้ว โอ้ เดี๋ยวสับไอ้พวก กิ่งเล็กๆนี้ออกด้วยนะครับ กิ่งที่มันเป็น นี่ครับที่ไปบดบังกันเนาะเนี่ย กิ่งนี้ไปบดบังกิ่งล่าง ออกไป มันอาจจะมองไม่ชัดนะครับออกอาจจะมองไม่ถนัด ผมก็กลัวตกบันได นะครับ เอากิ่งนี้ออกไป กิ่งล่าง นี่ กิ่งนี้ ลงไปดูนะครับ พอได้ไหม เดี๋ยวค่อยมาไล่พวกนี้ออกนะครับ กลัวตกบันไดครับ เดี๋ยวหยุดทำคลิปก่อนค่อยมาตัด ใหม่นะครับ จะได้ไม่พะวงเรื่องถ่ายกล้องเนาะถ่ายวิดีโอ ว่างเลย นี่ครับกิ่งว่างแล้ว เนี่ยข้างบน มันต้องมีอีกกิ่งหนึ่ง กิ่งที่ เลยกิ่งนั้นขึ้นไปนะครับ ต้องตัดออกนะครับที่มันฉี่กันเนาะเนี่ยเห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว นี่ครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จ เราก็มาดูภาพรวมๆสองต้นนี้ก็ เสร็จนะครับซึ่งเป็นต้นเล็ก ส่วนต้นใหญ่ ก็เหลืออยู่ที่ปลาย เพราะว่าบันไดผมไม่ถึงนะครับ หลังจากตัดออกแล้ว นี่ครับ ลำต้นจะตรงนะครับ ตรงเลย ก่อนที่ผมจะตัดมันจะเอียงนิดนึงเพราะว่ามันหนักฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นยอดที่ ขึ้นปกตินะครับยอดอ่อนมันก็อาจจะเอียงไปนะครับเนี่ย ก็แล้วแต่จะเอียงไปทางไหนนะครับ สำหรับยอด เดินดูสภาพ รวมๆกันนะครับ นี่ครับ ตัดออกหลายกิ่งเลย จะว่างนะครับจะโล่งเลย กิ่งก็จะได้รับแสงทั่วถึงนะครับหลังจากที่เราตัดออก นี่ครับ เนี่ยข้างในจะไม่มีกิ่งนะครับข้างในจะไม่มีกิ่งแล้วนะครับทั้ง3ต้น มันจะมีอยู่เฉพาะตรงปลายอย่างนั้นนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าใบยังไม่มาชนกัน นะครับ ส่วนยอดนะครับยอดทั้ง3ต้นเนี่ยผมต้องรอดูไปก่อนว่าจะตัดตอนไหนนะครับ มันต้องตัดยอด เพราะว่า ทุเรียนจะแข่งกันโต มันจะสูงมากนะครับมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นลักษณะเป็นชะลูดนะครับเนี่ยนะครับ มันจะเป็นชะลูด ถ้าเราตัดมันก็จะออกด้านข้างนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นใบอ่อนเนาะ ใบอ่อนกำลังจะเข้าสีเขียวนะครับเนี่ยเป็นใบที่สวยนะครับสวยใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ กิ่งพวกนี้ก็ยังถี่อยู่นี่ เดี๋ยวต้องมาตามอีกนะครับเนี่ยกิ่งที่มันชี้ลงเนี่ยนะครับเนี่ยตัดเลยนะครับ ชี้ลงชี้ลงตัดชี้ลงตัดนะครับ มันก็ จะว่าเสร็จเนี่ยมันก็ ถ้าเราเห็นไปเรื่อยเราก็ตัดนะครับเพราะว่าเราถือกรรไกร ถ้าได้ถือกรรไกรมันก็ตัดไปเรื่อยนะครับถ้าเห็นตัวไหนที่มัน ดูไม่เหมาะสมนะครับกิ่งที่ อาจจะบดบังกันเราก็ตัดออกนะครับ เดี๋ยวจะดูทางนี้ ภาพรวมๆนะครับ ฝั่งนี้บ้าง ต้นใหญ่ต้นนี้จะเป็นพุ่มที่ใหญ่มากนะครับแต่ก่อน ถ้าอยู่ต้นเดียวเนี่ยมันจะ เป็นต้นที่ใหญ่มากต้นนี้ เพราะว่าผมปลูกแรกๆเนี่ยมันจะสมบูรณ์กว่าทุกต้นนะครับ มันจะพุ่งพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น นะครับหลังจากตัดข้างในมันก็อาจจะดูบางนะครับดูบางเนาะ นี่ครับ ดูกิ่งนี้นะครับดูกิ่งนี้ กิ่งนี้ที่ผมปล่อยมานะครับปล่อยมาก็ตัดมาเรื่อยๆมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเราเหลากิ่งนะครับ เนี่ย จริงๆแล้วมันต้องเก็บกิ่งพวกนี้ไว้นะครับ เก็บกิ่งเป็นลักษณะเป็นสลับฟันปลานะครับ เก็บกิ่งเนี่ยกิ่งนี้แล้วก็มาตัดกิ่งนี้ แล้วก็ มาตัดกิ่งด้านข้างมาปล่อยนะครับปล่อยไปปล่อยไป นะครับ จนมาถึงปลายกิ่ง ค่อยๆสับออก เดี๋ยวผมจะตัดปลายนะครับตัดปลายออกนิดหน่อยเพราะว่ากิ่งมันยาวไปนะครับยาวมากนะครับนี่ใบโตๆ อาจจะให้เพื่อนดูกิ่งแขนงกิ่งนี้นะครับ ที่ผมเก็บเอาไว้ซึ่งเก็บเอาไว้ดูนะครับเพราะว่า ผมเห็นว่ามันสวยก็เลยเก็บเอาไว้นะครับ นี่ครับจริงๆก็ต้องตัดออก นะครับเห็นว่ามันสวยนะครับสวยงามผมก็เลยเก็บเอาไว้ดูนะครับ เนี่ยตัดเอาไปเสียบเนาะกิ่งแบบนี้ ตัดแล้วก็ไปเสียบ นี่ครับ ใบสวย สวยงามมากนะครับ ใบใหญ่เลยเนี่ย กำลังเข้าสี ผมมาตัดนะครับตัดปลายตรงนี้ ตัดตรงไหนดีนะครับ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับใบสวยๆเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นด้วงค่อมนะครับเนี่ยกลางคืนผมมาดูนะครับมันจะชอบมาไต่แล้วก็กินใบนี้ไปใบโน้นกินไปเรื่อยนะครับด้วงค่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดปลายไว้นิดหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดตรงนี้นะครับเอายอดนี้ไว้ นี่ครับ ตัดตรงนี้เลย เด้งขึ้นนะครับ เนี่ยตัดออกประมาณศอกหนึ่งเนาะประมาณ50เซนนะครับประมาณ50เซน เนี่ยมันเด้งขึ้น ต่อไปก็ จะไม่เจ็บอยู่แล้วนะครับกิ่งที่มันอยู่ต่ำเนาะเราจะไม่เจ็บนะครับ เพราะว่ามันอยู่ต่ำเกินไปเนี่ยนะครับ กิ่งแรกๆมันก็ควรจะอยู่ที่80เซนขึ้นไปเนาะ80เซนถึงเมตรหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณ40กว่าเซนนะครับไม่ถึง50เซน นะครับตัดแล้วก็เด้งขึ้นนี่ครับ กิ่งนะครับกิ่งพวกนี้ กิ่งอยู่ต่ำเนี่ยนะครับก็ตัดออกไปนะครับ ชี้ลงเนี่ยตัดเลย มันจะได้ ไม่หนักนะครับมันแพลนนะครับมันแพลนนะครับ แพลนออกข้าง ก็จะประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ มาตัด แต่งกิ่งทุเรียนโคก3ต้นนะครับ ก็ เหมือนฝนจะตก ขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ